เหนือยิ่งสิ่งใด รักท่วมใจรักยิ่งจริงแท้ รักมั่นคงแน่ ไม่แปรรักประชาธิปไตย วันคืนตื่นย้ำรักเหนือยิ่งสิ่งใด กระหึ่มทั่วไทย อยู่แห่งไหนหัวใจรวมเข้า รักความเป็นไทย เสรีใจไทยร่วมฟันสู้ พ้นการข่มขู่ กดขี่ฝืนใจพ้องเรา ยิ่งถูกเหยียดหยาม ซ้ำกระหน่ำยิ่งเอา ยัดเยียดชังเมา ว่าโง่เขลา ป้ายสีนานมา ศักดิ์ศรีในใจคนไทยทุกพ้อง มีค่าเป็นทอง ผุดผ่องเท่าเทียมทั่วหน้า รู้สิทธิ์รู้เสียง ไม่ยอมแบกบาทา พ้องหมู่ ประชา มุ่งมั่นหา ประชาธิปไตย เหนือยิ่งสิ่งใด ขอมั่นใน ศักดิ์เสรีภาพ ขอไม่กรานกราบ ด้วยคนเท่าแท้ทั่วไป ขอส่งคำย้ำมิยอมหลบมารใด จะสู้ผู้ภัยเพื่อคงไว้ อุดมการแดง